อ่าพี่น้องเราเบิ่งปลา
เจ้าแม่นะ
มื้อนี้มาหาปลามื้อนี้
ตาเราเลยไหม
เออ
ลูกไปลูกมาก็คุยขาด
ที่ตะคอยจ้ะ เนาะ น้ำมา ปลาก็มาพร้อม เขาเจ้าได้ได้เด้พี่น้อง เออ อำเภอชนบท สีท่าข่อย
ขอนแก่นชนบทขอนแก่น
มาเด้อจ้าเด้อนี่ สีท่าข่อย เขาตรงอ่าครัวแมกไม้ติร้านอาหารครัวแมกแมกไม้น่ะ จ้า โรงงานสแลก แล้วพี่น้องเนาะชนบท ตักตักแบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้องนี่ขนาดตักก็แบบนี้ก็ได้ปลา หลายอีหลี เขาเจ้าได้มีแต่ตัวใหญ่ๆ หาคักแน่ ดูปลาดูปลาดูปลาพี่น้อง โอ้อ่านมองกล้องนี่ให้น้ำแน่
กล้องเพิ่งโทรศัพท์เพิ่งเปิด
มองกล้องนี่น้ำแน่อู้ขอบคุณค่ะดงปลา ขออนุญาตถ่ายเด้อโอเคเออ ยอด โอ้ยเป็นร้อยโล สะอ่อนเนาะ เราก็ นี่ค่ะ เบิ้งสะดุ้งเป็นร้อยๆ แหกะเป็นร้อยๆดูจ้ะนี่ ได้ยินดีพี่น้องถ้าใครอยากมาก็มานะจ๊ะ อ่าซี่ทาคอยจ้ะก็มาตรงครัวแมกไม้นะพี่น้องร้านอาหารครัวแมกไม้เด้อ พอท่านถึงชนบทดอกจ้าอำเภอชนบทนะคะนี่ มาได้เลยตอนนี้น้ำกำลังมาปลากำลังเยอะ มาค่ะมา จ้าเดี๋ยวยังนึงจะไล่ไปเรื่อยๆ นี่ตาน้ำจ้ะ น้ำมันสออกมั่งมันนี่พี่น้อง ตาน้ำอยู่นี่ พระเจ้าก็ตักตรงเอาอยู่นี่แหละค่ะนี่นี่ อืม เบิ่งพี่เราเห็ดดูง่ายง่ายเลยพี่น้องละเบิ่ง นี่เราบ่ต้องใส่มีดใส่เขียงยากใส่วิธีนี้ได้จ้ะง่ายสุด ปลาส่วนหลายเนาะเฮ็ดบ่ทันต้องเฮ็ดแบบนี้นี่
เข้าตรงนี้ต้องได้หลายโยกเล่มได้ก็ได้เป็นโล
นี่ นี่ค่ะจะเราเฮ็ดไว้แล้วนี่
ผู้ใดที่ทั้งคนขายคนเต็มทุกที
ง่ายๆจำวิธีเราไปเฮ็ดก่อน อืมเนี่ยเอาขี้ออกพร้อมเอาเกล็ดออกพร้อม
แห้งใส่ปูน มันจังฝืดมันจังออกเร็ว
ติ ใส่ปูนสิเนาะ
เห็นบ่
แม่น
แม่มัน
วิธีของข่อยนะผู้ใด
มันสิหยามันสิหยา
คิดว่าเป็นวิธีข่อยพุ่นอ่ะ
เออใส่ขี้ตมเลยเตี๋ย
เออแยมได้ขี้ตมเลยออกดีแต่ไหน
ว้า มึงเนี่ย
เดี๋ยวมาล้างเอาบัตรไปล้างอยู่พุ่นน้องพุ่นอ่ะน้ำไหลแห้งๆพุ่น
ง่ายๆจ้ะ ลงมั่งสิทุกปีติจ้ะน้ำมันบ่
แม่น
เออ
ทุกปี
เออจ้ะนี่เขาอนุญาตแล้วเด้อถ่ายรูปแล้วแล้ว
แม่มันว่ามันไปถังปลาไปอยู่ตรงไหนพุ่นมันจะเว้นไปพุ่นล่ะ
จ้ะ ได้หลายบ่คะเนี่ย
หลาย
อืม
พุ่นอ่ะเราจะไปท้ายบางคนยกสะดุ้งพุ่นได้ไหมเนี่ย
เต็มถังนี่เด้อเนาะ
บ่ทันได้เต็มแต่ว่า
เป็นละโล
อืมเห็นนางนั่นแล้วบอกว่าเรา เป็นร้อยโลพะนะอันเรามาจากโคราช
เออก็คนอ่านเลยอยู่แถวเนี่ย
ติว่าสะดุ้งแม่นขึ้นแต่ละเที่ยนี่เป็นบ่แม่นน้อยๆเด้
งาน ล้อ เนี่ยเนี่ยไปท้ายเจ้าอยู่เนี่ยยกก็มาขามเทศเนี่ย
จ้าเนาะ โอ้ย
นั่นน่ะจะไปเบิ่งไปท้ายด้วยนั่นน่ะคนว่าขึ้นได้เทียเนี่ย
วิธีที่ง่ายที่สุดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วจะจำไว้ นี่ปลา ส่วนหลายเห็นแบบนี้ เอาขี้พร้อมออกพร้อมกันเลย แล้วก็อัดถังน้ำแข็งไว้ จังบ่เน่า จ้า ขอบคุณนะคะ เออ บาทเดียวด้วยนี่ คุณ ขออนุญาตถ่ายเลยเด้อจ้า บ่เป็นหยังหรอกเนาะ โอเคเออสอนป่าพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ย พวกล่ะไทเฮาก็ได้คือกัน มา อืมมัน อืมบอกแล้วพี่กันนะ มันสิมีหมู่วานลงวานบ่ล่ะ เขาเจ้าสลับกันวานเนาะ ที่ จ้าเนี่ย จ้ามาหาหมูมาหาตะโจตะโจใส่บุ ยกสะดุ้งพี่น้องมันก็จะได้ปลา เอามันหมาน มาสุขุสุคน จ้า จ้ะ
แม่จะให้ยัง
อัดปลา มามามา เอาน้ำแข็งใส่ไว้ จ้านี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ จ้า